ค่ะวันนี้นะคะหญิงน้อยก็มาในวันอังคารนะคะทุกคน มาวันอังคารนะก็จะมาดูว่าควายมันเยอะแค่ไหนนะคะถ้าเรามาวันอังคารเพราะว่ามาวันพุธแล้วมันจะไม่ค่อยมีนะคะเพราะช่วงเช้า ก็เขาก็จะออกเลยนะมา7 โมง7 โมงกว่า ก็ไม่ทันอยู่ดีนะคะก็เลยต้องมาดูวันอังคารนะพอมาดูวันอังคารนี่มันคือมันเยอะมากนะคะมันเยอะอลังการมากนะคะ เนี่ยค่ะ อลังการงานสร้างมากนะ อ่ะถ้าใครที่จะมาก็มาดูวันอังคารแล้วกันนะมาดูวันอังคาร นะอังคารนี่เข้ามาตั้งแต่8 โมง9 โมงกันนะคะ มากันไวมากนะ เนี่ยอันนี้เป็นวันอังคารนะ เช้ามาก็ ไปกันหมดแล้วนะคะไปกันหมดแล้ว ค่ะวันนี้นะหญิงน้อยก็มาอัปเดตราคาให้ทุกคนดูนะคะให้ทุกคน รู้ว่าที่นี่ราคาเป็นยังไงบ้างนะคะที่ ตลาดนัดโคกระบือลานปูนคลองช้างนะคะอยู่ อำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกนะคะโซนใกล้เคียงโซนใกล้ที่นี่นะคะ ถ้ามาดูได้ก็ อย่าลืมแวะมาดูมาชมนะคะคึกคักนะตอนนี้ก็คึกคักแล้วนะคะ คึกคักนะที่ลานปูนคึกคักแล้ว นะคะ ช่วงเช้านี้ก็เกิดการซื้อกันเยอะอยู่นะคะซื้อกันเยอะซื้อแล้วก็จะผูกไว้นะคะเพราะ ยังไงก็ออกไม่ได้นะก็ยังต้องออกพรุ่งนี้เช้านะคะยังต้องออกพรุ่งนี้เช้า จ้ะ เรามาดูของแม่ปอยนะคะอันนี้เป็นควายพ่อพันธุ์ก็ได้นะเป็นเนื้อก็ได้นะคะ สูง140กว่าตอนนี้ ตัวใหญ่มาก ประมาณ140เนี่ย สูงนะสูงใหญ่นะตัวนี้ แม่ปอยมันกี่ปีแล้วเนี่ย ฟันเท่าไหร่ละ ฟันหกแล้วเหรอโอ้ฟันหกแล้วเนาะ ฮะ ประมาณใช่ไหม ประมาณ6 ปีเนาะฟันหกก็6 ปี นะ35,000ราคาร้องต่อรองได้นะคะ ใครสนใจก็ ทักมาได้เลยนะคะ จะเอาเป็นพ่อควายก็ได้เอาไปเป็น เนื้อก็ได้นะคะฟันหกแล้วนะคะตัวนี้35,000ใครสนใจโทรมาได้เลยค่ะ เรามาดู ตัวนี้อีกนะคะเนี่ยเป็น แม่เดี่ยวนะคะเป็นแม่เดี่ยว ก็สูงนะสูงนะตัวนี้ สูงร้อยประมาณ135ได้นะตัวนี้เป็นแม่เดี่ยวนะ อันนี้ขายในราคาแม่เดี่ยว ความสูงได้นะคะ ประมาณ135ค่ะน้ำเลี้ยงไปหน่อยนะคะ ดำทะมึนเลยตัวนี้ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่18,000นะคะ18,500นะคะ ใครสนใจก็18,500ราคาร้องนะคะราคาร้องต่อรองได้นะคะใครสนใจทักมาได้เลยนะคะ18,500นี่ เป็นแม่เดี่ยวมี2ตัวนะคะ นี่อีกตัวหนึ่งนะ สูงก็ประมาณใกล้เคียงกันนะ อันนี้ก็สูงเหมือนกันนะสูง เกือบเท่าๆกันเลยนะสูงกว่าด้วย สูงกว่าด้วย แต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงนะขาดน้ำเลี้ยง18,500นะตัวละ18,500นะคะ ใครสนใจทักมาได้เลยจ้า เราไปดูตัวผู้กันนะคะไปดูตัวผู้กัน ตัวนี้ตัวผู้ใหญ่ๆผู้ใหญ่ๆนะคะ ผู้ใหญ่ๆอันนี้ซื้อไปทำเนื้อนะ ซื้อไปทำเนื้อ ตัวผู้นี้ โอ้สูง130กว่านะ สูงกว่าตัวเมียอีก ตัวใหญ่ๆ2ตัว25,000นะคะ25,000ราคาร้องนะคะ สูง130กว่า ราคาร้องต่อรองได้นะทุกคนใครสนใจก็ ทักมาได้เลยค่ะ
ผมอยู่เนี่ยแต่ไม่ใช่เวลาผมอยู่ กระบังเนี่ยแบ่งดาว มันใจดี มันเอาตังค์มาก
ดูใหญ่ๆเลย25,000นะคะ25,000ต่อรองได้นะคะ อ่ะใครสนใจตัวนี้ตัวผู้นะคะผู้ใหญ่ๆนี้สนใจโทรมาแม่ปอยได้เลยค่ะ ลูกตัวโตนะ เนาะเป็นนางน้อยแล้วเนี่ยตัวนี้เหรอคะเนี่ย ลูกอ้วนดีจังเลย เนี่ยลูกอ้วนดีจังเลยเนาะ อ๋อสอง นี่นะลูกตัวนี้เป็นลูกตัวนี้นะลูกสวยดี ลูกสวยดีนะ โตแล้ว มาดูแม่แม่จะสูงได้อยู่มั้ง130ใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นแหละ
ป ระมาณนะอาจจะบวกลบนิดหน่อยนะคะเป็นลูกตัวเมียนะตัวนี้ เป็นลูกตัวเมีย จะล่ำๆหน่อย ลูกเขาเนี่ยโตแล้ว ลูกสวยอยู่สวยอยู่โตแล้วนะคะโตแล้ว ลูกสวยดี คู่นี้ใช่ไหมคู่นี้เท่าไหร่นะ
คู่นี้6,000ครับ 26,000
26,000นะ
26,000
26,000นะคะต่อรองได้นะ
ลองได้
เป็นลูกที่เท่าไหร่แก่ยัง
ประมาณลูก สองครับ
ลูกสองประมาณลูกสองนะ ลูกมันโตแล้วมันท้องว่างไหมคะเนี่ย
เอ๊ะมันก็ไม่แน่เหมือนกันนะมันน่าจะทับมันละมั้ง
ไม่แน่ใจเนาะ มันไม่แน่ใจนะมันมีพ่อคุมฝูงอยู่เนาะ
เพราะว่าเพิ่งซื้อมา
นั่นแหละไม่แน่ใจลองไปดูเองนะกันนะคะตัวนี้เป็น ตัวที่สองใช่ไหมลูกตัวที่สอง 26,000นะคะต่อรองได้นะคะ ส่งฟรีให้มีไหมคะ
50 โลครับ
50 โลนะ ส่งฟรีให้สุด50 โลนะคะใครสนใจอยากได้แม่ลูกไปเลี้ยงนะคะ เนี่ยลูกสวยๆนะ ก็สนใจโทรมาได้เลยนะคะต่อรองได้นะ สนใจโทรมาได้เลยจ้าเดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่งเนาะ
ไอ้คู่นี้ครับ
คู่นี้ใช่ไหมคะ
คู่นั้นนะ
นี่เหรอ อันนี้ก็ลูกก็
ประมาณลูกแรก
ลูกแรกใช่ไหมนี่เหรอแม่มันนะ
นั่นแหละ
แม่มันหน้าเล็กๆนะ
อ่า
เป็นหน้าเล็กๆเรียวๆนะตัวนี้เป็นแม่ลูกแรกนะคะเป็นแม่ลูกแรก นะ ตัวเมียหมดเลย แม่ลูกแรกตัวเมียนะคะตัวเมียหมดเลย นะ สูงประมาณได้อยู่130นะคะแม่ลูกแรกเลยนะคะตัวนี้ให้ราคาเท่าไหร่นะคะ
ไอ้นี้4,000ครับ 24,000
4,000 24นะคะ24ราคาร้องต่อรองได้นิดนึงนะคะส่งฟรี50 กิโลเมตรนะคะใครสนใจอยากได้แม่ลูกไปเลี้ยงนะ สนใจโทรมาพี่ทูลได้เลยจ้า วันนี้ วันนี้ควายเยอะนะคะควายเยอะมากเลยวันนี้ ถ้ามองไปทางไหนก็ควายเนี่ยดูดิ เต็มเลย โอ้ เยอะแยะมากมาย เป็นไงอาทิตย์นี้อาทิตย์
ควายเยอะควายเยอะไม่มีคนซื้อ
<laughs> จะมาถามอยู่ว่าขายดีไหม
ควายเยอะ ควายเยอะไม่มีคนซื้อ
ควายเยอะไม่มีคนซื้อนะควายเยอะมากเลย นะลานปูน ตลาดนัดลานปูนคลองช้างอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกนะคะอยู่ใกล้ๆโซนนี้นะภาคเหนือตอนล่างนะคะ มาก็มาวันอังคารนะคะมาวันอังคารจะได้เลือกเนาะจะได้เยอะหน่อยมีให้เลือกเยอะเลยสวยๆงามๆนะคะ เนี่ย ตะกอน้อยเงี้ยก็รูปหล่อนะของใครของพี่นัทมั้งเนี่ย
อันนี้ของนี่
ใช่เหรอ
วางละ
ผู้ใหญ่เหรอ เออ เนี่ยก็รูปหล่อ
โอ้สันไลขะอย่างดีเลย
เออ
<laughs> พ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์นะคะใครสนใจนะคะก็มาเลยนะมาดูวันอังคารนะคะมาดูวันอังคารเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะซื้อวันนี้ก็ต้องออกวันพุธใช่ไหมคะ
เออวันออกวันพุธ
จะซื้อวันนี้เช้าเช้าเย็นหรือยังไงยังไงวันพุธก็ต้องออก
ตอนเช้า
พุธเช้าออกนะคะซื้อวันนี้ยังไม่ได้ออกวันนี้นะคะ
นี่ยัง
ซื้อวันนี้ออกพรุ่งนี้นะคะ มาจองไว้มาจองไว้ มาจองไว้ก่อนเนาะมีให้เลือกเยอะเลยนะคะมีให้เลือกเยอะเลยเนี่ยดูดิ พ่อค้านั่งรออยู่นะ มีให้เยอะเลือกมากมายเลยนะคะ เนี่ยเยอะแยะมากมายเลย เรามาดูแม่ลูกกันนะคะ สูงได้อยู่125นะคะ หน้ายังสดอยู่นะเป็นแม่ลูกตัวแรกแม่ลูกแรกนะคะแม่ลูกแรก อาจจะเป็นควายไร่ทุ่งเนาะ นะอันนี้ตัวผู้นะเป็นตัวผู้ เป็นลูกตัวผู้นะคะ กำลังโต กำลังโตเลย แม่ลูกนี้ ราคาอยู่ที่24,500นะคะ24,500ราคาร้องต่อรองได้นะคะ ต่อรองได้นะ ใครอยากได้แม่ลูกไปเลี้ยงนะคะเป็นแม่ลูกแรกด้วยนะคะใครสนใจก็โทรมาต่อรองได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแม่ลูกอีกชุดหนึ่งนะคะอีกตัวหนึ่งนะ เรามาดูแม่ลูกตัวนี้นะคะ แม่ลูกเป็นแม่ลูกตัวเมียนะคะอันนี้เป็นแม่ลูกตัวเมียนะสูงประมาณ125นะคะ นี่นะกำลังกินนมอยู่เลยนะคะกำลังกินนมอยู่เลยเขาอาจจะตื่นนิดนึงนะ เป็น ค่อนข้างที่จะตื่นนะคะค่อนข้างที่จะตื่นตกใจด้วย ตอนนี้อยู่ที่24,000ราคา24,500นะคะเป็นราคาร้องนะคะต่อรองได้นะคะสองชุดนี้ส่งฟรี100 กิโลเมตรนะคะ ราคาอยู่ที่24,500ต่อรองได้นะคะใครสนใจนะอยากได้แม่ลูก ชุดนี้นะคะไปเลี้ยง ก็โทรมาได้เลยนะคะ ดูหน้าเขาจะแปลกๆนะตัวนี้ เป็นแม่ลูกตัวเมียส่วนตัวนั้นก็24,500ก็เป็นแม่ลูกตัวผู้นะใครสนใจอยากได้แบบไหนก็ เลือกเอานะคะ สนใจแบบไหนโทรมาต่อรองได้เลยจ้า ไม่ได้128 125บวกกันละตัวนี้25ตัวนี้28ได้นะประมาณ125กับ128นะตัวนี้ เป็นหนุ่มนะคะ เป็นหนุ่มเลยกำลังเป็นหนุ่ม กำลังเป็นหนุ่มเลย
โทมาตะก้อนนะ หนึ่งก้อน
2 ปี
เอาก้อนเดียวพอ เออ มันขายแล้วที่ตัวมัน
เป็น โอ้ยขายแล้วยังไงนะคะ ใครสนใจอยากได้ควายผู้นะคะกำลังหนุ่มเลยนะคะ
เสวานเอาเสวานข้าวพอ
ตัวละ18,000นะคะ18,000 18,000ราคารองต่อรองได้นะคะทุกคน ใครสนใจโทรมาต่อรองได้เลยค่ะ นางน้อยใช่ไหม นางน้อยไล่ทุ่งใช่ไหมคะ ไล่ทุ่งหมดเลยนะเป็นควายไล่ทุ่งนะคะนางน้อย นางน้อยเนี่ยสูงประมาณร้อยกว่า เดี๋ยวดูให้ นางน้อยตัวนี้นะคะสูงประมาณ เมตรหน่อยๆนะคะร้อยนิดๆนะคะร้อยนิดๆใครสนใจนะ ซื้อไปเลี้ยงไปขุนนะเขาเป็นควายไล่ทุ่งนะคะ นางน้อยกำลังโตเลยเป็นควายไล่ทุ่งนะคะใครสนใจตัวนี้นะคะ ก็โทรมาได้เลยตัวนี้ราคาอยู่ที่10,000นะ10,000สนใจมา สนใจตัวนี้นางน้อยนะคะโทรมาต่อรองได้เลยค่ะ อันนี้เป็นของลุงม่อมนะคะสนใจก็โทรมาได้เลยจ้า เรามาดูตัวใหญ่กันนะคะตัวผู้ตัวใหญ่กันนะคะเนี่ยสูงประมาณ130กว่านะคะ เนี่ยอันนี้มีอยู่4ตัว 4ตัวเลยนะคะ
ไปชาติการครับ
ตัวใหญ่นะคะตัวใหญ่ ตัวผู้ใหญ่
ผมก็บอกแมวตรงๆไงอยู่ไหนอยู่โรงแรมอยู่ห้างอยู่อะไรก็บอกเขาตรงๆ
ซื้อไปทำเนื้อนะคะซื้อไปทำเนื้อใครสนใจนะคะเนี่ย อ้วนๆทั้งนั้นเลย เนี่ยอ้วนๆนะสูงสูสีกันนะคะสูสีกัน บางตัวอ้วนเตี้ยบางตัวสูง นะ เนี่ยยิ่งตัวใหญ่เนี่ย เนาะ เนี่ยค่ะอันนี้ยกเซตนะคะยกเซต ราคาอยู่ที่ 24,000 นะคะ 24,000ต่อรองได้นะคะต่อรองได้นิดหน่อยนะคะนิดหน่อย เนี่ยงามๆเลย ตัวผู้งามๆเลยนะคะ 24,000ต่อรองได้นิดหน่อยนะถ้าใครจะเอายกเซตนะ4ตัวเลย4ตัวนี่ ให้ 90,000 นะคะให้ 90,000 4ตัว 90,000 นะคะใครจะเอายกหรือจะแยกนะคะก็โทรมาต่อรองได้เลยนะคะโทรมาที่หมวดพงนะคะ หมวดพง พงนะคะ 90,000 นะคะใครสนใจโทรมาได้เลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะหญิงน้อยได้มาอัปเดตราคาวัวควายให้กับทุกคนนะคะได้มาชมกันนะคะว่าราคาที่นี่เป็นยังไงบ้างนะคะ มาอาทิตย์นี้ก็ยิ่งถูกนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยมาก็ลองมาดูนะคะที่ตลาดนัดลานปูนคลองช้างอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกนะคะลองมาดูได้นะคะก็ต้องมาวันพุธนะต้องมาวันอังคารนะคะ จะได้มาดูมาชมกันนะคะว่าที่นี่เป็นยังไงบ้างนะคะตลาดนัดโซนภาคเหนือตอนล่างนะคะ ค่ะวันนี้หญิงน้อยก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาให้กำลังใจมาคอยติดตามชมแล้วก็มาให้กำลังใจนะคะ กำลังใจที่ดีก็คือการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะคะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะสำหรับ กำลังใจที่มีให้กับหญิงน้อยนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนนะขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ